สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ วันอาทิตย์นะครับวันนี้อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ครับตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ นี่ ครับดูบรรยากาศ ตอนเช้านะครับ น่าอยู่มากครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมเห็นแล้วผมยังอยากหาเงินมาซื้อที่ดินแถวๆนี้นะครับ สร้างบ้านมันสงบครับ มันสงบ นี่ครับ ตอนเช้าๆครับ นี่ครับ ก็รถ พ่อหักไม่หักนะครับรถพ่อกันชัยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับน่าอยู่มากนะครับ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆนะครับ สำหรับคนที่ทำงานเหนื่อยๆแล้วมาเจอแบบนี้ก็คือ หายเหนื่อยได้เลยครับ นี่ครับ ยิ่งถ้ามีบ้านแบบ อันนี้สักหลังหนึ่งนะครับ สุดยอดเลย จากเมื่อวานนะครับวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็สนุกสนานกัน ทุกๆคนเลยนะครับทุกๆบ้านฮักนะครับพ่อๆแม่ๆที่มาก็ มีความสุขไปกับลูกด้วยนะครับเห็น น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้รับของขวัญนะครับ จาก หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะทั้ง บอสโจเองนะครับ ทั้งบอสโจทั้ง แม่เฟิร์นนะครับมาเซอร์ไพรส์ แล้วก็ พี่วรชัยนะครับพี่อมแอมอย่างเงี้ยครับ มาเซอร์ไพรส์ ก็หลายๆคนนะครับที่อาจจะพูดไม่หมดนะครับ ก็ทั้งบ้านฮักทุกหลังนะครับที่ มีมาลัยมีของขวัญมีเค้กวันเกิดมาให้ลูกสาวนะครับ นี่ มาแล้วโชเฟอร์วันนี้กี่โมงครับเกือบกี่โมง
90 โมง
เฮ้ย
90 โมง
90 โมง
90
90 โมง เมื่อคืนสนุกไหมครับ
โอ้ของแท้ เบิ่งที่ละนั่นตากอยู่นั่น
เละ นะครับ
นี่ติดเตะ
ผ่านสงครามมาครับ นี่ครับดูฮะ เสื้อผ่านครับ นะครับ รู้สึกเหมือนจะมี เหมือนจะต้องหา อันใหม่แล้วนะครับหาตัวใหม่แล้วนะครับ มันจะซักไม่ไหว ก็ถือว่าเมื่อคืนสนุกกันนะครับทุกคน นะครับ ถ้าบรรยากาศเมื่อคืนถ้าเกิด ไม่ ฝนไม่ตกก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถามว่ามันฝนตกมันดีไหม ดี สร้างความสนุก นะครับสร้างความสนุก สร้างความสนุก มากกว่า ผมคิดว่าน่าจะสนุกกว่าฝนไม่ตกนะเมื่อคืน นะถ้าเกิดฝนไม่ตกมันอาจจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง นะครับ ที่อาจจะไม่ได้สนุกเฮฮาปาร์ตี้เหมือนกับเมื่อคืนนี้นะครับ มันเหมือนกับฝนเป็นใจนะครับ แล้วสุดท้าย พอถึงช่วงพิธีการฝนหยุดนะครับ ฝนหยุด ฝนน่าจะหยุดช่วงบอสโจมาพอดี นะครับบอสโจมาถึงเพราะว่า อย่างแม่เฟิร์นอย่างเงี้ยเขามาถึงงานก็มารอบอสโจอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็มีฝนตกแม่เฟิร์นก็กลับขึ้นมาอยู่บนรถตู้นะครับ เนื่องจากฝนมันตกแรงนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่บนรถตู้รอบอสโจมานะจนสุดท้ายบอสโจมาก็ฝนก็หยุดตกแล้วก็ เริ่ม เข้าสู่พิธีการ นะครับ มอบของขวัญเป่าเค้กวันเกิด ครับก็หลังจากที่บอสโจมาแล้วเป่าเค้กวันเกิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สนุกต่อครับ สนุกต่อ นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องเพลง นะครับ ประมาณสัก เพลงหนึ่งนะครับ ประมาณเพลงหนึ่ง เพลงหนึ่งในสองเพลงนี่นะครับหลังจากนั้นก็คือสนุกยาวเลยครับ จนถึงเที่ยงคืน นะครับ ทั้ง พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็คือ สนุกสนานนะครับม่วนครับม่วน ม่วนกันสุกคนครับเมื่อคืนเละเกือบจะทุกคนนะครับ พอหักไม่หักที่เขาเห็นกันนะครับ ม่วนนะครับม่วนกุ๊บ ยังเมื่อคืนนี่นะครับ คนที่โดนนะครับ คนที่โดนลากลง ที่ มีเสียงฮามากสุดก็คือ <laughs> เสียนนท์นะครับเสียนนท์นะครับถูกลาก ลงขี้ตมนะครับแล้วก็ปอมแปม นะครับปอมแปมแล้วก็ ใครอีกคนหนึ่ง แม่แก้มแม่แก้มนะครับ แม่แก้มสามคนนี้นะครับโดนลากนะครับโดนลากลงโคลนนะครับบ่รอดนะครับบ่รอดส่วนผมนี่รอดนะครับรอด นะเพราะว่าผมบ่ค่อยสบายครับถ้าออกไปเล่นก็คือที่ อาการหนักอยู่นะครับเพราะว่าบ่ค่อยได้นอนพร้อมนะครับเมื่อวานผมบ่ได้นอนนะครับตอนนั่งรถมานะครับไม่ใช่เมื่อวานในวันก่อนนะครับ วันที่เดินทางครับวันเดินทาง เมื่อเดินทางผมบ่ได้นอนนะครับ มันนอนบนรถตู้มันนอนบ่ค่อยได้ครับมันนอนบ่ค่อยหลับ พอมาถึงงานกับบ่ค่อยได้มีเวลานอนนะครับก็ ซอยทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเตรียมงานนะขนน้องขนน้ำขนพัดลมไปวัดนะครับไปวัดไปร่วมทำบุญกับลูกสาวนะครับก็อย่างที่เขาเห็นเมื่อวานเนี่ยแหละครับ เนาะก็ ถือว่า มาครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่าที่มาหาลูกสาวนะครับ คือภาพที่เราเห็นก็คือลูกสาวดีใจว่าที่พ่อพ่อแม่แม่ มาหา นะครับสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างก็คือเมื่อวานพอมาถึงบ้านปุ๊บ สิ่งที่น้องเห็นสิ่งที่น้องเฮ็ดก็คือ ย่างเข้ามาต้อนรับ นะครับย่างเข้ามาต้อนรับ แล้วก็หาข้าวหาน้ำให้กินทันทีเลยครับมาได้เฮ็ดหยังเลยครับ มาฮอดปุ๊บนั่งปั๊บ ลูกสาวย่างเข้าไปหาน้ำมาให้ก่อนเลยอันดับแรกหาน้ำเสร็จปั๊บไปถามกินข้าวหรือยังก็ไปขนข้าวมาให้กิน นะครับ ไปตักอาหารไปขนข้าวเหนียวขนข้าวจงข้าวเจ้ามาให้กินนะครับ ก็อย่างที่ถ้าไผได้เบิ่งคลิปผมเมื่อวานน่ะคลิปพอกันใช้เมื่อวานก็น่าจะเห็นครับ ก็คือบรรยากาศเป็นตามนั้นเลยครับ นะก็คืออบอุ่นครับ มาถึงก็ต้อนรับอย่างดีทั้งพ่อเอกแม่หน่อยนะครับ ต้อนรับอย่างดี ถือว่าครั้งหนึ่งได้มาร่วมทำบุญกับลูกสาวนะครับ นะ ก็ดีใจครับ ส่วนตัวผมนะ ผมก็ดีใจครับ แล้วก็เห็นลูกสาวได้มาลงมาไล่ได้ของขวัญ มีคนมา ลุ้มมาหักอะ ดีใจน้ำเพลินนะครับ ดีใจน้ำเพลินก็ขอให้ลูกสาว น่ารักแบบนี้ไปตลอดนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่แม่เป็นเด็กที่น่ารักนะครับขอให้ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ในวันเกิด ครบอายุ 18 ปีนะครับ ก็อยากจะ อย่างที่บอกแหละ ก็ พ่อคนนี้ก็จะอยู่ นะครับ เป็นกำลังใจให้หนูแบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็คือฮักแล้วเนาะนะครับฮักแล้วก็ จะเชียร์จังไดล่ะครับ ก็ต้องสนับสนุน อุ้มชูเพิ่นต่อไป นะครับ แต่ผมมีเหตุผลนี่อย่างที่เขาจะต้องมาเลิกติดตามหรือเลิกสนับสนุนนะครับ เด็กน้อยคนนี้นะครับ ก็คือฮักก็คือฮักนะครับ คือความเป็นกันเองนะครับของน้องนะครับ ความน่ารักของครอบครัวด้วยพ่อเอกแม่หน่อยนะครับ หลายๆคนถ้าได้มาสัมผัสก็น่าจะรู้ว่าเป็นแบบใด นะครับ ส่วนตัวผมแล้วมาสัมผัสแล้วก็โอเคเพิ่นเป็นกันเองครับ ก็บ่ได้ว่าถือเนื้อถือตัวอย่างลูกสาวก็ เป็นกันเองครับ